สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Ploy Premium Car เช่นเคยนะคะ แน่นอนว่าเจอกับพลอยก็ต้องเจอกับรถสวยๆนะคะ ก่อนที่จะมาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลอยในการจัดทำคลิปด้วยนะคะ พิกัดร้านของพลอยอยู่แยกมีนบุรีค่ะใครที่มาไม่ถูกก็โทรหาพลอยตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ มาค่ะมาดูรถที่พลอยจะฟันราคามัน นะคะสำหรับคันนี้เป็น Nissan Almera นะคะ ซึ่งเป็นตัว e Sportech ปี 2017 ค่ะ ราคาที่พลอยจะเปิดในวันนี้นะคะ ก็คือ 289,000 บาทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พลอยได้ทำคลิปรีวิวเต็มสำหรับคันนี้ไปแล้ว แต่วันนี้พลอยฟันราคาคันนี้อยากให้ผ่อนถูกผ่อนประหยัดแล้วก็จ่ายไม่แพงนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวพลอยจะพามาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะหน้าเขาจะดูสปอร์ตมากเป็นรถ สปอร์ตซีดานที่สวยมากเลยนะคะ เป็นสปอร์ตซีดาน eco car นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันพอเครื่องแค่ 1,200 ซีซีเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นไฟ daylight นะคะ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ไฟก็จะสวยเพิ่มขึ้นนะคะ ด้านหน้าจะเป็น กระจังหน้าที่โฉบเฉี่ยวเพิ่มมากขึ้นจากเดิมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น กระจังหน้ารังผึ้งค่ะ ก็จะดูหน้าสปอร์ตขึ้นสำหรับซีดาน eco car คันนี้มันเป็นรถเล็กที่ค่อนข้างที่จะห้องโดยสารใหญ่ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระคือใหญ่มาก แนะนำเลยนะคะ คันนี้ผ่อนน้อยไม่ใช้เงินออกรถนะคะ ย้ำเลยพนักงานเงินเดือนหมื่นต้นๆนะคะ ซื้อได้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวจะพามาดูรถกันอีกทีนึงว่ารถคันนี้สวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูกันที่กระโปรงรถ สีเป็นสีขาวมุกนะคะ สีเดิมทั้งคันเลย สวยเต็ม ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่หัวน็อตของ แก้มข้างด้านขวานะคะ แก้มข้างด้านขวา แล้วเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนแล้วกัน ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงด้านขวานะคะไม่มีแกะนะคะเดิม แล้วก็มาที่แก้มด้านขวานะคะหัวน็อตเดิมค่ะไม่มีแกะนะคะ สีเต็มสวยหัวไม่มีแกะ อันนี้จะเป็นเพจของรถนะคะจะอยู่ตรงเบ้าโช้คนะคะก็บอกเบ้าโช้คด้านขวา
ด้านขวา
มาดูกันที่คานหน้านะคะ ตัวคานนะคะก็เป็นคานเดิมมีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานติดอยู่นะคะคานไม่มีสีใดๆมาแปดเปื้อนเลยนะคะหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ แก้มข้างด้านซ้ายหัวน็อตนะคะไม่มีแกะสีเต็มเดิมนะคะแล้วก็ฝากระโปรงด้านซ้ายนะคะ ไม่มีแกะเลยฝากระโปรงสวยนะคะมีสติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่นะคะแล้วก็มือจิกไปที่ซีลนะคะก็จะมีเนี่ยรอยเล็บจิกนะคะไม่นิ่มเกินไปไม่แข็งเกินไปนะคะ
ไม่แข็งเกินไป
มีสติกเกอร์มอก.ติดอยู่ด้วยนะคะ อยู่เดิมนะคะฝากระโปรงเครื่องตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะคะก็เป็น79แรงม้าสำหรับคันนี้
ก็เป็น
ฮะ เป็นเครื่อง3สูบเป็นเบนซินนะคะคันนี้สามารถเติม E20 ได้ E20 ตอนนี้น่าจะขึ้นมานิดนึงแต่ก็ยังถูกกว่าน้ำมันตัวอื่นนะคะเพราะว่าแค่28 บาทนะคะน่าจะราคาวันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ
อีสปอร์เทคก็จะเป็นล้อนี่แหละ
ตัว e-Sportech ของเขาก็จะเป็น ล้อแม็กที่เดิมออกมาจากโรงงานเป็นสีดำแบบดำกาไฟนะคะมันไม่เทาแล้วมันไม่ดำเนาะออกดำๆยางนะคะเป็นยางปี 2018 นะคะ ยางก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเพราะยังมีขนยางอยู่ยางยังเต็มอยู่นะคะไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้น มีไฟเบรกอยู่ด้านข้างไฟเลี้ยวนะคะอยู่ด้านซ้ายนะคะมีซ้ายขวา สีเป็นสีขาวมุกอย่างที่พลอยเคยบอกนะคะแล้วก็มีชุดแต่งรอบคันนะคะ มีชุดแต่งอยู่รอบคันนะคะมือจับประตูก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกทุกบานนะคะเป็นกระจกบานเดิมที่ติดรถออกมานะคะ เป็น nissan แบบนี้เลยนะคะ nissan แบบนี้เลย กระจกไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะกระจกไม่เคยถูกเปลี่ยนนะคะ มาดูกันที่ซอกประตูด้านในฝั่งซ้ายมือนะคะหัวน็อตเดิมนะคะ ประตูเดิมไม่มีแกะค่ะสีเต็มสวยนะคะ สีเต็มสวยรอยเม็ดเมคอาร์ตที่ฝั่งด้านซ้ายนะคะเรียงกันสวยเลย เรียงกันสวยเลยค่ะสีสวยมากสีขาวมุกเนี่ยเป็นสีที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ มีอะไรมาเปื้อนนิดนึงมันก็จะแบบเห็นชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวดูซอกด้านนี้หัวน็อตคือเดิมเลยนะคะ ให้ดูหมดเลยมี scuff plate ด้านล่างด้วยนะคะ Almera เป็นสแตนเลสนะคะสวยเลย มาดูกันที่ประตูหลังนะคะด้านซ้ายนะคะซอกประตูเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับนะคะซอกประตูสวยใสสะอาด <coughs> เจ็บคอ <coughs> หัวน็อตนะคะเดิมเอ้ยไม่ใช่ รอยเม็ดเมคอาร์นะคะเรียงกันครบสวยนะคะ ไม่มีชนนะคะย้ำว่าไม่มีชนหากซื้อไปว่าพบว่ารถคันนี้เคยชนหรือจมน้ำหรือพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมยินดีคืนเอ้ยไม่ได้ยินดีดิคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะคะ 100% เต็มเลยอ่ะด้านท้ายนะคะไฟก็จะโดดเด่นมากเลยไฟนี่คือโคมสวยไม่มีรอยแตกร้าวใดๆทั้งสิ้นนะคะด้านหลังมี park sensor ด้วยกันอยู่3จุดนะคะเซ็นเซอร์ถอยหลัง1 2 3 3จุดนะคะแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตัวนี้อย่างที่พลอยบอกเป็นตัว Sportech นะคะ ก็จะดูสปอร์ตขึ้นมาอีกเนาะเดี๋ยวพลอยเปิดด้านท้ายให้ดูนะคะว่าอย่างที่พลอยบอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านนี้นะคะ เปิดด้านนี้ค่ะใช้งานง่ายนะคะเป็นรถที่เหมาะกับผู้หญิงนะคะ นี่อย่างที่พลอยบอกนะคะห้องเก็บสัมภาระคือกว้างขวางมาก กว้างมากทีเดียวสักการะด้านในยังสะอาดอยู่เลยนะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะเวลาซื้อรถต้องเปิดดูด้านล่างหน่อยนะ ด้านล่างนะคะก็จะมีซีลสีไข่ไก่แบบนี้อยู่เลยนะอยู่เดิมโรงงานนะคะมีล้ออะไหล่นะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ที่แม่แรงที่ให้ใช้เปลี่ยนแบบยางล้ออะไหล่นะคะยังอยู่ครบเดิมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะยางที่เปลี่ยนด้านในก็เป็น Bridgestone นะคะ Bridgestone ค่อนข้างโอเคนะ ดูกันที่หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะหัวน็อตเดิมด้านขวานะคะ หัวน็อตเดิมนะจ๊ะ ท้ายเดิมแน่นอนแล้วก็หัวน็อตด้านซ้ายนะคะหัวน็อตสวยไม่มีอะไรมา แกะมากิมาติมาแตะเลยนะคะ Nissan ชัดเจน Almera มีเซ็นเซอร์ด้วยกันอยู่3จุดนะคะค่อนข้างครบแล้วก็ตอบโจทย์มากๆสำหรับ คนเมืองกรุงที่ใช้รถต้องจำกัดพื้นที่นะคะ มาดูกันที่ซอกประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะหัวน็อตเดิมไม่มีแกะเลยนะคะประตูไม่มีเปลี่ยน แกะ มันแน่นมากค่ะทุกคน อย่าลืมนะต้องดูนะคะดูกี่คลิปกี่คลิปพลอยก็ให้ดูแบบนี้เม็ดเมคอาร์ตเรียงกันสวยครบนะจ๊ะ สีสวยค่ะ กระจกทุกบานนะคะ เป็น Nissan แบบนี้เลย ตรงช่วงยางแบบนี้ก็คือใหม่กริบเลยนะคะ ไม่ซีดไม่เก่าเลย เดี๋ยวพลอยนั่งให้ดูก่อนลืม ด้านในนะคะค่อนข้างนั่งได้สบายนะคะ legroom headroom สบายจ้ะ เถิบเข้ามา นี่ไงลุกนั่งได้สะดวกเลยเข่าไขว่ห้างไม่ติดนะจ๊ะ นั่งสวยๆ มีที่เท้าแขนนะจ๊ะ เป็นรถที่ราคาประหยัดผ่อนน้อย คือถูกและดีมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ถ้าเกิด ครอบครัวแบบเล็กๆ พ่อแม่ลูกสัก4คน อันนี้คือครบจบแน่ ไม่จุกจิก ใช้งานง่ายไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอะไรก็คือ ถูกนะคะไม่แพง สบายค่ะคันนี้สบายทุกอย่าง ดูกันที่ซอกประตูนะคะ หัวน็อตซอกประตู ฝั่งขวานะคะ หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะประตูเดิมไม่เปลี่ยน ย้ำสครับเพจด้านล่างสวยกริบ รอยเม็ดเมคอาร์ตนะคะ เรียงกันครบเลย สวยสีเดิมเต็มไม่มีตรงไหนแหว่งหลุดไปเลยนะคะ เวลาสตาร์ทรถของคันนี้นะคะ นั่งง่ายนะ สตาร์ทตรงนี้นะคะ เป็นบิดเนาะ เวลานั่งนะคะ เบาะเราสามารถปรับตรงนี้ได้ อันนี้พอยังไม่ได้เลื่อนแต่ก็คือขาไม่ติดนะคะ สูง 164 นั่งได้สบาย มันเป็นรถซีดาน eco car ที่ ขายดีมากแล้วก็ใหญ่ที่สุดในบรรดาของรุ่น eco car เพราะฉะนั้นย้ำเลยว่าคันนี้ คุ้มมากทุกคน เวลาเราปรับนะคะ ปรับแบบนี้ได้ เลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ อยากนั่งให้สบายหรือเราจะแบบว่า เดี๋ยวดูนะ อันนี้กด เดี๋ยวนะ อันนี้มันจะปรับอันนี้เนาะ อันนี้ปรับตรงที่นั่งให้ขึ้นหรือลงได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพนักแบบนี้ ปรับได้หมด ปรับได้3ทิศทาง 1 2 3 สะดวกเบาะก็โอบรัดตัวได้ดีนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีกระจกที่เป็นแบบปรับซ้ายขวาได้เป็นปรับพับเก็บกระจกได้ด้วยนะคะ คือสะดวกสบายมากเวลาเราออกจากรถก็เก็บกระจกเผื่อจะได้ไม่มีรถมาเฉี่ยวชนเราเนาะ เดี๋ยวพลอยสตาร์ทรถเลย จะได้ดูเรือนไมล์ได้ชัดเจนนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้เลขไมล์นะคะ รถปี 2017 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 114,312 เท่านั้นเอง ก็เป็นรถที่ไมล์ก็น้อยอยู่นะ ก็เป็นรถที่ใช้งานทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใช้หนักหนาอะไรเนาะ มาดูกันที่ภายในกันค่ะ มาดูกันที่ภายในกันนะคะ ภายในก็ค่อนข้างกว้างนะคะ แอร์เย็นสบาย คอนโซลเป็นสีดำนะคะ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ พวกวิทยุอะไรเนี่ย แอร์เขาก็จะติด built-in อยู่ตรงกลางแบบนี้ แอร์เป็นแอร์บิดนะคะ แอร์เป็นแอร์บิดนะคะ สามารถปรับลมเย็นลมแรงได้ ปรับทิศทางแอร์ได้ เครื่องเล่นก็เป็นเรดิโอนะคะ เป็น disc ได้นะคะ มี media ก็มีเครื่อง บันเทิงอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเลือกได้ แอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะ ตัวนี้ก็เวลาเราจอดรถหรือเพื่อจะแบบจะฉุกเฉินหรืออยากให้คันหลังรู้ก็กดตรงนี้นะคะ จะได้ปลอดภัยค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะปรับด้านนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นดึงเบรกมือนะคะ มีที่วางแก้วด้วยกันถึง2ใบนะคะ ถือว่าเป็น eco car ที่มีที่วางแก้วได้2ใบ ตรงนี้2นะคะ แล้วก็ด้านนี้2ตรงกลางเนี่ยคือ4แล้วนะ และด้านข้างของประตูอีกข้างละ1นะคะ โอ้โห ถือว่าแก้วน้ำได้เยอะมาก มีลูกมีหลานอะไรคือได้ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็น eco car ที่มีแอร์แบ็กด้วยกันถึง2ลูกนะคะ ด้านฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะคะ นี่ฝั่งคนขับนะคะ โทษทีอาจจะแบบว่ากลับไปกลับมานะจ๊ะ แล้วก็มีช่องเก็บของด้วยนะจ๊ะ มีช่องเก็บของคือแล้วก็มีคู่มือการใช้งานอะไรอยู่ปกตินะคะ แล้วก็เนี่ยมีที่เสียบ AUX อำนวยความสะดวกให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ คือราคาประหยัดแต่ว่าออปชั่นทุกอย่างเขาจัดได้ครบแล้วก็เต็มนะคะ ในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ถ่ายเทความร้อนได้ดีไม่ต้องกลัวเพราะฉะนั้นสบาย ด้านบนนะคะพลาสติกของเขายังหุ้มอยู่เลยอ่ะทุกคน พลาสติกยังหุ้มอยู่ กระจกน่าจะเปิดส่องไม่ได้เพราะมันติดนะคะเพราะยังใส่อยู่กระจกไม่เคยส่องนะคะ ก็ส่องหล่อส่องสวยได้ ก็ภายในค่อนข้างโอเค ด้านนี้จะไม่มีนะคะ ในเมื่อ save ค่าใช้จ่ายเขาก็ save กระจกอันนี้ไปอันนึง <laughs> แต่เราไปซื้อติดเอาเองได้นะคะ ส่วนภายในก็คือครบตอบโจทย์ รถคันนี้นะคะ ก็มีคู่มือการใช้งานเข้าศูนย์ตลอดนะคะ เลขไมล์แท้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคันนี้ที่พลอยรีวิวไปครบจบในคันเดียวราคาประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ แนะนำเลยมันเป็นรถที่ถูกประหยัดแล้วก็พื้นที่ใช้สอยคือเยอะมาก เยอะกว่ารถ เครื่องแบบใหญ่ ๆ ที่แบบภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยคือแคบอึดอัดแต่คันนี้คือตอบโจทย์เลยนะคะ ขับในกรุงเทพเนี่ยประหยัดน้ำมันด้วยออกต่างจังหวัดก็ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ภายในอะไรเงี้ยคือเขาดีครบจบในคันนี้แน่นอนหากใครที่หาอยู่นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดโทรหาพลอยเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Nissan Almera คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว e-Sportech ปี 2017 พลอยฟันราคาให้แล้วนะคะ 289,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ